ตอนนี้เราจะมาทดสอบการทำงานของ ระบบการเติมน้ำปูนขาวนะครับ ถ้าค่า pH เมื่อค่า pH เป็นกรดครับ ระบบการทำงานของน้ำปูนขาวก็จะทำงานครับต่ำกว่า 6.5 ค่า pH ต่ำกว่า 6.5 ตอนนี้เราจะเอาเซ็นเซอร์จิ้มใน น้ำที่มีค่า pH 4 ครับ เพื่อทดสอบ ได้จิ้มเลยครับ นี่ครับ ต่ำกว่า 6.5 อันนี้เป็นมอเตอร์กวนครับทำงาน 20 วิ ทำงาน 20 วิ สเต็ปต่อไปก็จะเป็น ปั๊มนี้ทำงานนะครับ 10 วิ ปั๊มเติมปูนขาวทำงาน 10 วิ ปั๊ม นี่ครับ พอปั๊มเติมปูนขาว 10 วิเสร็จแล้วสเต็ปต่อไปก็จะเป็น เครื่องออกซิเจนครับทำงาน 5 นาทีครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เครื่องปั๊มออกซิเจนจะทำงาน 5 นาทีครับ เพื่อจะกวน ให้น้ำปูนขาวในบ่อ ทั่ว อันนี้เติมปูนขาวแล้วครับ เติมปูนขาวค่าก็จะขึ้นเป็นด่างครับ ถ้าค่า ถึงค่า pH ถึง 8.5 แสดงเครื่องทำงานครับ อ๋อไม่ได้